เลิศเกิน ได้ความรู้เยอะใช่ไหม
ตาต้าพาไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับตาต้าพาไปนะคะ จากที่ทุกคนได้ดูไฮไลท์ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมงานอะไรคะแม่ ใครที่ติดตาม TikTok ก็จะรู้แล้วว่าเรามางานนี้เมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะนี้นะคะ ปีนี้นะคะ เราก็ได้มางานนี้อีกนะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานเลยดีกว่าไหมคะแม่
ไปค่ะ
ต้องเดินลงไปดีเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสะดุดนะว่าใส่ส้นสูง
ทำอะไรคะ
ลงทะเบียนค่ะระหว่างชนระหว่าง
ว่าไงคะ สรุปแล้ว ได้อะไรมาคะ
Card card ชื่อค่ะ
ตาต้าพาไป
ไปเลยลูก
ขอถ่ายรูป อันนี้พี่ว่านใจนะคะเออจากช่องอาคุณพาไปหลง
ครับ
มากหนูชอบดูตั้งแต่หนูดูพี่ตั้งแต่แบบหนูเริ่มทำ YouTube แรกๆเลย
อ่ะจริงเหรอเราเริ่มเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะทำด้วยค่ะแล้วก็
ทำใน TikTok หรือว่า
ทำทั้ง
อ๋อเหรอ
ถ่าย photo booth แม่ถ่ายรูปให้หนูด้วยนะ ใช้กล้องใหญ่ถ่าย ก็จะไปลง Instagram post นะคะ สามารถไปติดตามกดไลค์รูปได้ที่ตาต้าพาไปค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
ตาต้าพาไป
ตอนนี้ร้อนมากนะคะทุกคน แล้วก็มาเติมความสดชื่นนะคะ ด้วยการรับเครื่องดื่มนะคะ กับเบเกอรี่หนึ่งชิ้นกันนะคะ ชิโอปัง butter ครัวซอง
ชิโอปังไหมคะ
พายทูน่า แล้วก็ croque monsieur ไส้กรอก อันไหนอร่อยสุดเหรอคะ
อันนี้ชิโอปัง
ได้ค่ะชิโอปังได้ค่ะ
ชิโอปังนะคะได้
ตาต้าพาไป
เจอพี่แอมนะคะ การตลาดการเตลิดนะคะ เชื่อว่าชาวอินฟูทุกท่านนะคะ ก็จะต้องรู้จักพี่แอมนะคะ ซึ่งหนูก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เอฟ ซี มากนะคะนี่ค่ะ ชุดคือเวอร์ทุกงาน ปีที่แล้วก็คือเวอร์เนาะปีนี้ก็คือเวอร์กว่าเดิม
ค่ะติดแฮชแท็กลงภาพบรรยากาศภายในงานค่ะมาเลือกรับของรางวัลตอนนี้เหลือสองชิ้นเท่านั้นสำหรับคนที่ เร็วแล้วก็เน็ตเร็วที่สุดนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ
ได้ไหมเอ่ยเอได้ค่ะ
ถูกไหม เรียบร้อยค่ะ เอาอันนี้ อันนี้มีเยอะแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ทิ้ง ค่ะ
อันนี้คือเข้ามาได้ไงคะนะคะเป็นงาน Influencer สิบ ซึ่งงานนี้นะคะเขาจัดมาครั้งที่ เจ็ด แล้วรอบที่แล้วตาต้ามาในเดือนช่วงไหนนะแม่ ช่วงเดือนมีนาใช่ไหมเขามากันในธีมความรัก
มีนา
ซึ่งรอบนี้เขาก็เลยบอกว่าแบบว่าเออแต่งได้แบบตามสไตล์ตัวเองเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมาเป็นแบบ look business girl นี่เป็นที่ของเรานะคะ จริงๆทำไม
ชำระผ่าน True Money Wallet ค่ะ
สภาพ โอ๊ยภาพ โอ๊ย ตอนนี้คือเหงื่อออกมากนะคะ คนขาถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าไปในงานแล้วเราก็จะไม่ได้
เดี๋ยวเราตามเข้าไปตอนบ่ายสองไง เข้าไปก่อนเลย
So I got to be alone.
ใช่ใช่ใช่เข้าไปก่อนเลย
โอเค บ๊ายบายแล้วแม่
บ๊ายบาย
ตาต้าพาไป
ตาขอบอกเลยนะคะว่างาน Influencer สิบเนี่ยได้ทั้งความรู้และความสนุกเลย
ซึ่งงาน Influencer Trend ครั้งที่ เจ็ด นะคะ เขามากันในหัวข้องานให้มันจบที่คอนเทนต์
อยากเป็นอินฟลูแบบยั่งยืนต้องสู้ด้วย Content เท่านั้นค่ะ
ซึ่งช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วง Influ Talk จะมีพี่ว่านไฉจากอาสาพาไปหลง พี่น้ำจากของกินในเซเว่นและพี่หงจากเพจผู้บริโภค
ได้ทั้งความสนุกและความรู้
ตาต้าพาไป
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักเบรกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศช่วงพักเบรกเลยบอกเลยนะคะว่า เลิศเกิน เจอกันเลยค่ะ
ค่ะ
รอบที่แล้วหนูไม่รู้พี่จำได้หรือเปล่า แต่คือเหมือนแบบหนูเคยปรึกษาเรื่องช่องกับพี่แบบพี่ก็บอกว่าแบบเหมือนไกด์หนูอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยได้มาอีกรอบนึง
อ่า ยินดีค่ะ
แล้วก็มีสปอนเซอร์เข้าคืองานแบบดีมากเลยคือแบบว่าปังขึ้นเยอะเลย
โอ้เก่งมาก แต่เราดูมีสไตล์อยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้ทำต่อเนื่องแหละแล้วก็แบบเกม influ เกม creator เป็นเกมไกลถ้าทำถึงจริงๆอ่ะมันก็จะมีวันของเราที่เป็นวันที่แบบ มันไม่ใช่แค่รายได้หลักแบบหลักหมื่นหลักแสนนะไปไปถึงหลักหลายล้านได้เลยขอให้ถึงวันนั้นค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่น้ำค่ะ พี่น้ำหนูอยากสอบถามนิดนึงว่าอะไรอร่อยที่สุดในเซเว่นเหรอคะ
ตอนนี้นะ บอกเลยว่าตัวน้ำซุปบูดัก
น้ำซุปบูดัก
ไส้กรอกบูดักปึ้ง
อ๋อที่มันเป็นไส้กรอกที่มีน้ำซุปอ๋อ
เป็น ใช่ค่ะ น้ำนะคะ จากช่องของกินในเซเว่นนะคะ ใครที่เข้าเซเว่นแล้วนึกอะไรไม่ออกมาดูที่ช่องของกินในเซเว่นได้เลย เพราะว่าจะเป็นการของใหม่ของโปรโมชั่น แล้วก็อะไรต่างๆ มาได้เลยมาคุยกันได้เลยค่ะ
หนูบอกเลยนะคะ ดูพี่น้ำทุกคลิปคือแบบต้องแบบบอกแม่ว่าแม่พาไปเซเว่นหน่อยของใหม่อยู่ในเซเว่นขอบคุณค่ะ
ตาต้าพาไป
หนูเห็นว่าพี่เป็นนักพากย์ใช่ไหมหนูเลยบอกว่าอยากจะสอบถามว่าแบบพี่มี trick การพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยแบบเล็กๆน้อยๆไหมเหมือนแบบว่าเคยแบบมีคนคอมเมนต์ว่าแบบว่าเสียงหนูอ่ะมันแป่นไป
ไม่เป็นไรเลย <laughs> ไม่เป็นไรเลยครับผมว่าคือการทำ Content มันมันก็มีคนดูแปลว่าคนที่ดูก็มีสิทธิ์ที่จะชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ดีแล้วครับ
ใช่
เพราะว่าคนคนที่ไม่ชอบเสียงว่านไฉก็มีเหมือนกันแต่เขามันเราก็ไม่ได้ไปรู้สึกโกรธเขาว่าก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันอาจจะไปบาดหูเขา
ก็คือเป็นตัวเองไปเลยไม่ต้องไปแคร์ก็คือแบบ
ใช่ใช่
character เราเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นเลย
ไม่งั้นมัน scope ไม่ได้อะครับใช่ไหมมันแบบแล้วแล้วแล้วเราต้องเป็นแบบไหนอ่ะเออแล้วถ้าเอาตามแบบทุกคนเราเราก็บ้าตายพอดี
อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอถ่ายรูปด้วยกล้องใหญ่อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ก็เอ่อดีใจที่มี influ สายไลฟ์สไตล์อ่ะมาติดตามช่องเราที่ทำอาหารนะคะ แล้วก็โอ้น้องเขาเด็กมากยังมาติดตามช่องทำอาหารแบบเราเออน้อง
ยังเป็นวัยรุ่น Gen Z
Gen Z แบบชอบอาหาร่
ใช
แบบเราอ่ะ เราเออขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ติดตามช่อง Apple Love Cooking ไง
แล้ว cooking อ่า
อาหารแบบน่ากินมากต้องแบบต้องไปทำตามแล้วหนึ่ง
อ่าใช่
ใช่ต้องไปทำตามต้องไปติดตาม
แม่เข้ามาด้วยป้าคุณแม่นะเด็กมากๆตกใจ
ได้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะยังติดตามอยู่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
ตาต้าพาไป
ทำไมคะ
กินพายทูน่าที่อร่อยที่สุดในโลกร้านแปลก ช่วงต่อไปนะคะ แอมการตลาดการตลาดแต่ช่วงนี้ part นี้นะคะ ไม่ถ่ายฉันเลยค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ถ่ายคุณหรอก
อันนี้นะคะ เป็น part ที่สำคัญที่สุดในงานนี้เลย ได้ความรู้เยอะใช่ไหมพี่แอมพูดนะคะ แต่พายอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนพี่แอมมากันเลย
มากันใน part พี่แอมการตลาดการตลาดเลยนะคะ
เลิศ
part พี่แอมให้ความรู้แน่นๆแต่ยังมีความสนุก part พี่แอมนะคะ สนุกมากเลย และก็ยังมีพี่แซมจากเล่าเรื่องแบรนด์กับแซมพลสันบอกเลยนะคะ พี่แซมเนี่ยให้ความรู้แบบฉ่ำๆเลยค่ะ
ตาต้าพาไป
ถึงแล้ววันนี้ พี่ค่ะอวยพรให้หนูได้สติ๊ดหน่อยได้ไหมคะ
สาธุขอให้ได้สติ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 
อืม อีกอันนึงค่ะ
ไป ขอให้ได้สติขอให้ได้สติขอให้ได้
มันต้องมีสักแม่เนาะได้สติ๊ด
เที่ยงบาย
สาธุ อันไหนดีอ่ะ ติดนะแม่สติ๊ดของหนูใช่ไหมคะ
คุณหมีเนยครับ
ว้ายไม่ได้สติ๊ดได้หมีเลยโอเค
ดีก็ยังดี
สติ๊ดไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ
มีเยอะมากค่ะพี่แอมเป็นหมอน
หมอนผ้าห่ม
สตีฟน่ารักมากนี่หมอนผ้าห่มน้องหมีเนยค่ะ
แหมหมอนผ้าห่มแล้วก็ ขอดูหน่อย นี่จัดเสร็จแล้ว
อ๋อยังไม่เสร็จ
นี่ให้กลับบ้านได้เลยนี่จัดเสร็จแล้ว
ใช่
ของแบบประเทศเราในตอนนี้เราก็คิดว่าถ้าเราเกิดมาเร็วมากเกินไปอาจจะไม่เหมาะสม
ไม่ใช่ดวงของเรานะคะก็เลยไม่ได้นะคะอันนี้
ใช่
ตาต้าพาไป
กลับแล้วค่ะตั้งแต่รอบที่แล้วจองจองคันเลยที่หนูบอกว่าหนูอยากได้สติ๊ดมารอบนี้ก็ไม่ได้สติ๊ด <laughs> ไม่รู้ทำไมหมีเนยกับผ้าห่มมาแทน
ต้องมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ต้องได้แล้วแหละ
ไม่รอบหนึ่งแล้วล่ะ
ต้องได้แล้วแหละน้อง
กลับบ้านดีๆนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ตาต้าพาไป
แอบนอยนะคะ เพราะว่าสติ๊ด <laughs> เวลางานที่แบบว่าอินฟลูเอนเซอร์เทรนเนี่ยมันมีกิจกรรมแบบแจกของของฟรีใช่ไหมแม่ แบบว่าของโกของกินก็คือเยอะมากบอกเลยนะคะ ว่าใครที่กำลังแบบว่า เออเป็น influ เหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากจะมาร่วมงานหาประสบการณ์หา connection ใหม่ๆเนี่ยคือต้องมางานนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ารอบหน้านะคะตาต้ามีโอกาสได้มาอีกก็จะทำ vlog อีกนะคะ หรือว่ารอบหน้าถ้าใครเจอตาต้านะคะ ก็สามารถทักทายกันได้นะคะ <laughs> ใช่ไหมใช่ รอบนี้คือบอกนะว่ามา มางาน ซี พี อ ทีไรนะคะ ไม่เคยตัวเปล่ากลับบ้านนะคะ ก็คือจะได้ของกิน จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ลืมถ่ายนะพอดีว่าตอนนั้นหิว หิวแบบหน้ามืดตามัวไปหน่อยหยิบทุกอย่างเลย <laughs> วันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ดูกิจกรรมนี้มาจนถึงจบจนถึงตอนจบนะคะ ถ้ามีครั้งที่ แปด อีกนะคะ ก็ใครที่กำลังเล็งว่าอยากมางาน Influencer สิบ ก็คือแนะนำให้มาเลย แล้วเจอกัน Influencer สิบ ครั้งที่ แปด ค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมเอ็นดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมเอ็นดูหนูด้วยนะคะ